อยากไล่จัง เอาอิงถ่ายคลิปอยู่
ไอ้เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน
หื
หาแบบน่าเล่นน่าเล่นแป๊บหนึ่ง
เอาอิงถ่ายคลิปอยู่ไหม
เออ
เอา
หาแบบน่าเล่นก่อ
เดี๋ยวแจ๊แกเลย
น ไอ้เล่มึงช่วยหากูมั่งดีดอก เอ้ยเล่หาหน่อยดี
โอเคผีเปรต
obby นะเอา obby obby ที่สนุกสนุกหน่อย
เอาจักรยาน obby ได้ไหม
ไม่เอาจักรยาน obby เออเอาก็ได้มา
นี่นี่นี่
เออเอาจักรยาน obby มา
นะ
เดี๋ยวนี้เรามาเล่นกับเลเล่ตัวตึงนะ
ตัวตึง obby
ตัวตึง obby นะ ตัวตึงตัวตึงกำลังจะเข้านะไม่ใช่คนละคน นี่คนนี้คนนี้คนนี้อ่าเข้าเลย ดูด้วยครับดูไว้นะ ดูก่อนนะ โอ้โห
แป๊บนะครับ
เลเล่แบบนี้เราต้องเต้นเล่นยังไงอะเลเล่ มาเนาะ
เข้าบี้
เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บนึงนะ
ไว้เอง
โอ้ยทุกคนมาแล้ว อ้าวมันต้องกดตรงไหนอะเลเล่มันต้องกดตรงไหนอะ กดตรงไหนเอากดตรงนี้ก็กดตรงนี้
กดที่กากบาท
แล้วก็เราเราโอ้ยโอ้ยทุกคน
นี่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 
ทุกคนดูดิทุกคนทุกคน เขาตลกเลยทุกคนโอ้โหตัวละครเรา
น่าไป
ไปเลยไปเร็วไปเร็วนำไปเลยเลยเราไม่รู้ว่าไปทางไหน
นี่นี่นี่ซิงซิง
ทุกคน แล้วดูตัวละครเราดิทุกคน
ต้องเข้าตรง
รอด้วยเราเลยครับเขาด้วยครับ เอ้ยตอกครับตอกเล่รอด้วยเล่เล่
ไอ้น่าชิวๆ
ไม่ค่อยเป็น
นี่ ไปถึงอ่ะ
เล่รอหน่อยได้ไหมอะเล่เล่โอ้โหอะไรวะเล่เล่
ไฟไม้อ่ะชิวๆ แค่แค่บันตรง ได้หรือเปล่า
แน่แน่ โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้ตรงนี้มันยากไอ้ตรงนี้มันยาก
อ้าวทุกคนอ้าว ไอ้คำนี้ทุกคนโอ้โห
มือมันเขาคิดว่ายากแต่แต่มือเขาเขาคิดว่าหาย
อ้าวทุกคนอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ผ่านได้เลยแล้วว่ะ ทุกคนดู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 
ผ่าน
ไหมไหมไหมทุกคนได้แล้ว ไม่โดบโดบเลยโดบเลย เอ้ยเหี้ยอะไรเอ้าไม่รู้ว่าโอ้โห
ไกลไกล ปาดีละ ปาปา
เหี้ยทุกคนเนี่ยมันทำไมอะไรกันนี่ อะไรกันนี่โอ้ย มันไม่ยากแบบนี้เนี่ย
ไอ้ตรงนี้อยากว่าตาย
โอ้ยอาต้อย ไม่นะทุกคนเราจะผ่านไม่นี่ เราจะผ่านไม่นี่อะไรเนี่ยอู้
ได้ไหมไป มา
ปั๊บ ปั๊บบอเดรัมอังว้าว ทุกคนเราตกอีกแล้วอังว่าตกโอ้โหเราเล่นมาอะไรของเราเนี่ย ปั๊บ อันนี้อะไรเนี่ย
กระโดดกระโดดกระโดดขึ้น
โอ้ อาโต้ยเนี่ยอะไรต่อเนี่ยโต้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 ย
ไปเลยไปเลย
คนเราแป๊บนึงนะ
น่าให้เลยเลยยืน
ทุกคนเราเจอเล่นแล้วทุกคนทุกคนเราไปอีกแล้ว
มาไปแล้วเลย
ทุกคนเราแป๊บนึงนะทุกคนเราแป๊บนึงนะ โอ้ยทำไมเล่นเล่นไม่ตัว
ไอ้ยะ อันนี้แหละยะ เซียนมือโปรทางนี้ไม่ได้
คิโม
ไอ้ยะเซียนเล่นจริง
อะไรเนี่ย
เล่นไปยาวยี่สิบว่าแต่กลับมาที่กัน นานยี่สิบมันยาว
เอ้ยทุกคนอะไรเนี่ยโอ้โหเราขับรถ
ไม่น่าได้แล้ว พญาจูจู
จักรยาน เราขับจักรยานอะไรของเราวะ โอ้ยไอ้โต้ยเออว้าว เราเล่นกากมากเลยทุกคนเล่นกากมากเราเล่นกากมาก ปั๊บ
อ่า
โอ้ยทุกคนโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ได้ที่
เอ้ยทุกคนอะไรเนี่ย คนอะไรวะ สวย จอสจอสช่วยด้วยจอสจอสจอส จอส
มาแล้วมาแล้ว
ตุ๊บเอ้ยจอสอะไรเนี่ยกูโอ้
โอ้ยการไม่ซิ่งไปดิซิ่งไปทางนี้รัวๆ
อืมอืมอืมคน มันมันเหยียบได้ไหม เหยียบได้ไหม
เหยียบอันนี้ไม่ได้
เอ้ยทุกคน
เออ เหยียบได้ไหม เหยียบได้น่าจะเหยียบได้เหยียบได้ เหยียบจ้ะ
เออต้องรอเวลานะ
ดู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  โอเคโอเคมีสมาธิ
ต้องมีสมาธิทุกคนไป
นิดเดียว
โอ้โหอะไรวะทุกคนเอาเอาเอาตัวละครเราเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรวะ เอ้ยอะโต้ยเฮ้ยทุกคนอะไรวะเดี๋ยวให้เล่ตัวจริงเล่นก่อน
มา เดี๋ยวเลซิ่งให้ดูมาเลซิ่งนะครับ เลซิ่งนะครับเลซิ่งนะครับ
เฮ้ยเร็วๆดีๆดีโอ้ โอ้ตายอีกแล้วอะไรวะ ตัวละครเราเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห เอ้
เอาละ
เดี๋ยวจะนี้ไม่ป่านเราจะจบคลิปแล้วนะทุกคน โอ้
มาเล่น
เดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมครับ